มาดูไซส์กันบ้างนะครับ ปลาไดเดม่านี่ขนาดเล็กน่ารัก ความยาวประมาณ หกถึงแปด เซนติเมตรเท่านั้นเอง แต่อย่าให้ขนาดหลอกนะครับ เพราะนิสัยของมันดุเหมือนปลาตัวใหญ่เลยครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าตัวของมันจะเป็นสีม่วงเข้มสวยงาม มีเส้นสีส้มหรือสีเหลืองวิ่งจากปลายจมูกผ่านดวงตาไปจนถึงปลายหาง เหมือนมีคนเอาปากกาเมจิกขีดเส้นตรงไปเลย ศีรษะจะมีสีเข้มกว่าตัว บางตัวมีสีน้ำเงินเข้มปนม่วง ส่วนครีบจะมีสีม่วงเข้มเหมือนตัว แต่มีขอบสีส้มหรือสีเหลืองเล็กน้อย ตาจะมีสีดำแวววาว ดูเฉียบคมและเตรียมพร้อมตลอดเวลาครับปลาไดเดม่าเป็นปลาที่มีนิสัยดุดันและป้องกันอาณาเขตมากครับ มันจะไล่ปลาตัวอื่นที่เข้ามาในเขตของมัน แม้ว่าปลาตัวนั้นจะใหญ่กว่าก็ตาม แต่ถ้าเลี้ยงตัวเดียวจะเชื่องน่ารักและมีบุคลิกเด่นมากครับ